สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวโชว์ Socialcam
โจโจ
อะไรอะคะ
Socialcam
อ๋อ Socialcam นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ได้อยู่กันที่ร้าน
เชียวแคม
ซี ดี Ruby ค่ะ ที่อะไรประเทศอะไรเอ่ย
ประเทศจีนค่ะ
อ๋อ วันนี้เรามากับน้อง พี โอ นะคะ แนะนำน้อง
ใช่ค่ะ
พี โอ ด้วยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
วันแรก มาวันแรกก็เจอของเลยนะคะ เจออะไรคะคุณ
โอ้ไม่อยากจะบรรยายเลยค่ะจะบอกว่า โดนกันหน่ำมากเห็นเต้นนิดเต้นหน่อยแล้วไม่ได้เลยเชียร์
ค่ะ โดนไม่โดนก็ดูนะคะ ดูจากใบหน้านะคะ มืดครึ้มมาก งงมาก มันโดนของ
มาวัน มาวันเดียวโดนของดำเลยค่ะ
ใช่ไหม
เออ
นั่นแหละ มันเป็นการรับน้องใหม่ ยังต้องเจอกันอีกเยอะนะคะ แล้วก็ หลังจากวันนี้เราก็จะมีแบบว่าคลิปดีๆ สนุกสนานมาให้ดูเรื่อยๆ วันนี้เป็นการรับน้องขำๆ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราติดตามกันอีกวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้โชว์สามโชว์เหนื่อยมาก พี่โอโชว์สองโชว์ค่ะ สบายมากเลยงงไปหมด
สบายอืมสบายมาก
ต่อไปได้เป็นกาก้าแน่นอนนะคะ ทุกวันทุกวัน เดี๋ยวยังไงเราเจอกันวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะเอานำรูปสวยๆมาฝากกันนะคะ ติดตามให้ได้
ค่ะ
เนาะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ได้ บ๊ายบาย